สวัสดีครับ พบกับช่องดวงแรงแซงทางโค้ง ราศีมังกรปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดวงเหมือนฝัน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ตกตำแหน่งที่ดี คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น คนเกิดราศีมังกร ดวงแรงแซงทางโค้ง เหมือนฝันเลย อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลาภลอย เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ เงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อสู้แข่งแย่งชิงตีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัว การงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้ายสามดาบ ด้านขวาสามดาบ โดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียด การแก้ปัญหา การปลดล็อก เกิดขึ้นในโชคชะตา แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่านช่างมีความสุข ช่างสดใส ร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิด เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใส ถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับ เหมือนกับธงที่ปักเทียนชัยนะครับ บรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุนะครับ มีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับ พลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมาย ประสบความสำเร็จ บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนสายสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูทุกคนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการบน บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปได้ทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสมเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ความเร่าร้อนนี้มันจะทำให้เป็นแรงผลักดัน ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านมีพลัง ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังมีการโยกย้ายไปถึงแดนไกล พูดคุยเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง จะไปขอร้องให้ใครช่วยเหลือเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาชีวิตท่านควรจะต้องยืนหยัดไม่ต้องไปขอยืมเงินใครไม่ต้องไปเจรจาต่อรองใดๆทั้งสิ้นข้าพเจ้ามีสองมือสองเท้าไม่ได้ต่างกับใครเลย อำนาจบารมีวาสนาข้าพเจ้าต้องมีอยู่แล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาของท่านเหมือนดังติดไฟเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะมีแสงสว่างส่องแสงไปแดนไกลเจริญรุ่งเรืองให้เห็นแต่เรื่องราวดีๆนะครับจะมีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนมีแต่มิตรที่ดีนะครับมิตรร้ายจะได้ออกไปคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะได้ออกไปคนคิดร้ายพูดจายังไงพูดให้ดีแค่ไหนก็อย่าไปเชื่อเขาแต่ว่าคนคิดดีพูดให้ดียังไงพูดให้ร้ายยังไงเราก็ฟังออกนะครับเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านเปิดแล้วครับ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รถใหม่ป้ายแดงบ้านหลังใหม่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ความสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองการตัดสินใจในครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาจะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ประสบความสำเร็จในการตัดสินใจเพราะว่าดาบมีสองคมจะต้องระแวดระวังอาจจะบาดถูกตัวท่านก็ได้ ความปังความเฮงเกิดขึ้นในโชคชะตาเงินจะไหลลงมาจากฟ้า นะประสบความสำเร็จการกล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้นในโชคชะตา ปัญหาต่างๆจะมีเรื่องตึงเครียด ต้องควรที่จะต้องพิจารณาไต่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง โชคชะตาของท่านจะรู้สึกว่าตนเองจะต้องถอนลมหายใจ นะครับถอนลมหายใจกับปัญหาต่างๆเหนื่อยแล้วเมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะเฮง เมื่อไหร่จะปัง เงินมันหล่นลงมาเต็มกระบุงหรือยังนะครับได้เงินมาเท่าไหร่ต้องจ่ายหมดนะครับท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเงินทองไหลมาเทมานะครับธรรมะธรรมโมเกิดขึ้นในโชคชะตา รู้สึกว่าอะไรบางอย่างจะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอ้อมไม่ได้ ถ้าอ้อมแล้วจะมีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างมันบังเกิดเงินหล่นลงมาเต็มกระบุงก็รับทองบ้าง นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะมีคนนำพามาให้ ความประสบความสำเร็จความสุขสมสมหวังดังใจหมายหญิงสาวคนหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลง ในโชคชะตามีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ก็ต้องระแวดระวัง ความซึมเศร้า ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอย่าติดกับดัก ความสุขสมหวังดังใจหมายการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆจะเริ่มคลี่คลายและก็จะเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา เงินหล่นลงมาเต็มหรือยังถ้าเต็มแล้วก็เริ่มมันทำคุณงามความดี สุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย ความฝันจะเกิดความแม่นยำชี้โชคชะตาในช่วงนี้ ท่านทำอะไรจะรู้สึกว่ามีลางบอกเหตุ มีเรื่องราวต่างๆคอยบอกกระซิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกอำนาจไม่นานจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเอง มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ใครจะทำเกินหน้าเกินตาปล่อยเขาไป ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเข้าตัวเอง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งธุรกิจการงานการเงิน ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จโดยง่าย การงานการเงินสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะคอยอำนวยความสะดวก เวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าการงานการเงินมันราบรื่น ผลผลิตของท่านจะงอกงาม เป็นคนที่ได้รับอบรมมาดี มีสติปัญญาล้ำเลิศ ใครจะแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้าย อย่ามาคิดลองดี โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เศรษฐีเงินล้านบังเกิด ถูกรางวัลใหญ่ทำไมจะเป็นไม่ได้ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ถ้าเมื่อคืนฝันเห็นงู งูมารัดที่เอวนะครับ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว ดวงชะตาท่านอาจจะตกถังข้าวสาร รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ